เดือดตั้งแต่ต้นปี Tesla ประเทศไทย เปิดตัว Tesla Model 3 รุ่นย่อยใหม่ ถูกลง 290,000 บาท แต่วิ่งได้ไกลเท่าเดิมที่ 534 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งทางเลือกของตัวจบรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายขึ้น โดยรายละเอียดตัวรถจะน่าสนใจตรงไหนบ้าง และจุดที่ปรับนั้นหลายคนจะยอมรับได้ไหม ติดตามรายละเอียดได้ต่อในคลิปนี้ครับ เรียกได้ว่าเปิดศักราชมาอย่างดุเดือดครับสำหรับตลาดรถยนต์ในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้า ในขณะที่ค่ายรถยนต์หลายค่ายทยอยปรับขึ้นราคารถยนต์ไฟฟ้าของตนเอง เนื่องจากสิ้นสุดมาตรการสนับสนุนจากทางภาครัฐ ทว่าในฝั่งของ Tesla ที่ไม่ได้ร่วมโครงการตั้งแต่ต้น กลับสวนกระแสส่งรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model 3 รุ่นย่อยใหม่ที่มีราคาถูกลงกว่า 290,000 บาท ลุยตลาดประเทศไทยทำให้แนวโน้มที่หลายคนคิดว่าในปี 2569 ที่ราคารถยนต์ไฟฟ้าอาจจะปรับราคาสูงขึ้น แต่ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดแล้ว สำหรับ Tesla Model 3 Standard Range Rear Wheel Drive ซึ่งเป็นรุ่นย่อยใหม่นั้น ถูกเปิดราคามาที่ 1,149,000 บาท มีส่วนต่างราคาถึง 290,000 บาท เมื่อเทียบกับรุ่น Premium Rear Wheel Drive ซึ่งนี่ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาถูกที่สุดตั้งแต่ Tesla จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยมา ตัวรถมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง ให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 6.2 วินาที ซึ่งช้ากว่าในรุ่น Premium Rear Wheel Drive อยู่ที่ 0.1 วินาทีเท่านั้น ระยะเดินทางนั้นสามารถทำได้ 534 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน WLTP เท่ากันกับในรุ่น Premium Rear Wheel Drive โดยข้อมูลด้านขุมพลังขับเคลื่อน และระยะทางที่ตัวรถสามารถวิ่งได้นั้น ถือว่าน่าสนใจมากกับราคาที่ถูกเปิดตัวมา เพราะว่าสมรรถนะนั้นเรียกได้ง่ายๆว่าเท่ากันกับในรุ่น Premium Rear Wheel Drive เลยก็ว่าได้ แต่แน่นอนครับเมื่อทำราคาถูกลงได้ถึงขนาดนี้ มันก็ต้องมีออปชันและฟีเจอร์บางอย่างถูกตัดออกไปอย่างแน่นอน เพื่อให้สามารถทำราคาได้ เริ่มจากภายนอกเลยครับ ตัวรถจะมาพร้อมกับล้อ Prismata ขนาด 18 นิ้ว มีตัวเลือกเดียวนะครับ ไม่สามารถ custom ได้ โดยล้อดังกล่าวนั้นคาดว่าจะเป็นล้อกระทะแบบโลหะที่ไม่ใช่อลลอยน้ำหนักเบา และครอบด้วยฝาครอบ Aero Cover Wheel อีกที กระจกมองข้างของรถนั้นปรับด้วยไฟฟ้าเช่นเดิม แต่มีการตัดระบบหรี่แสงอัตโนมัติออกไป ระบบช่วงล่างและระบบการสะเทือนของรถนั้น จะเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ Passive Shock Absorber ซึ่งเป็นช็อคอัพแบบตายตัว ขณะที่รุ่นย่อยอื่นๆนั้นจะเป็นแบบ Frequency Dependent Damping ที่สามารถปรับความนุ่มความแข็งตามความถี่ของแรงสั่นสะเทือนได้ จุดนี้ความนุ่มนวลและการซับแรงสั่นสะเทือนของรถนั้นก็อาจจะลดลง ซึ่งอาจจะทำให้รู้สึกถึงความกระด้างขึ้นได้กว่าในรุ่น Highland ปกติ ที่ได้รับคำชมว่าช่วงล่างนั้นมีความนุ่มนวลขึ้น สีตัวถังของรถนั้นจะมีให้เลือกเฉพาะ 3 สีเท่านั้น ก็คือสีเทา Stealth Grey เป็นสีเริ่มต้นไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สีขาวมุก Multicoat ต้องจ่ายเงินเพิ่ม 50,000 บาท และสีดำ Diamond Black ที่ต้องจ่ายเพิ่มอีก 75,000 บาท และก็ภายในที่น่าจะเป็นจุดที่ถูกปรับเยอะที่สุดสำหรับในรุ่นเริ่มต้นนี้ สิ่งที่ถูกตัดออกไปและก็มีการปรับออปชันนั้นจะประกอบไปด้วย วัสดุภายในจะเป็นการตกแต่งด้วยผ้า และมีตัวเลือกเฉพาะสีดำเท่านั้น ลำโพงลดลงมาเหลือ 7 ตัวครับ เมื่อเทียบกับในรุ่นพรีเมียม Rear Wheel Drive ที่ได้ลำโพงจำนวน 9 ตัว ในจุดนี้มิติของเสียงจะหายไปพอสมควรครับ เมื่อเทียบกับในรุ่นที่สูงกว่า ใครที่เป็นคนที่ชอบฟังเพลงในรถ และใส่ใจในรายละเอียดเรื่องคุณภาพเสียง อาจจะต้องเติมของเพิ่มครับ หากจะเลือกรุ่นนี้ ไฟ Ambient Light หรือว่าไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนั้นถูกตัดออกไป ไม่มีวิทยุ FM ให้ พวงมาลัยของรถนั้นปรับด้วยมือ ขณะที่รุ่นย่อยอื่นๆนั้นจะเป็นการปรับด้วยไฟฟ้า ตัดหน้าจอผู้โดยสารแถว 2 ขนาด 8 นิ้วออกไป นั่นหมายความว่าคนที่นั่งแถวที่ 2 จะไม่สามารถปรับความแรงของพัดลม และเปลี่ยนเพลงได้เองแล้วในรุ่นเริ่มต้น ส่วนในเรื่องเบาะนั่งนั้นสำหรับเบาะนั่งคู่หน้าจะเป็นวัสดุผ้า ไม่มีระบบระบายอากาศมาให้แล้ว ส่วนเบาะแถวที่ 2 นั้นจะถูกตัดระบบอุ่นเบาะออกไปทำให้ความสะดวกสบายในการใช้งานของเบาะนั่งทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและผู้โดยสารแถว 2 นั้น อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่ากันกับในรุ่นที่สูงกว่าครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆครับ เช่นระบบความปลอดภัย กล้องมองภาพรอบคัน และระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะนั้นยังอยู่ครบ ยังคงรองรับระบบ Full Self Driving เมื่อคุณจ่ายเงินเพิ่มสำหรับปลดล็อกฟีเจอร์ดังกล่าวเหมือนกันกับในรุ่นย่อยอื่นๆ เรียกง่ายๆว่าแม้ว่านี่จะเป็นรุ่นราคาประหยัด แต่ความปลอดภัยนั้นยังคงเท่ากันกับในทุกรุ่นย่อย แสดงให้เห็นว่า Tesla ให้ความสำคัญกับในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก แล้วใครบ้างครับที่เหมาะสมกับ Tesla Model 3 รุ่นนี้ ข้อแรกเลยก็คือคนที่อยากได้รถที่มีสมรรถนะการขับขี่ และเทคโนโลยี EV ของ Tesla ในราคาประหยัดที่สุด คนที่เน้นการใช้งานจริง ขับไปทำงาน กลับบ้าน ชาร์จไฟ เน้นประหยัดค่าเดินทาง เพราะต้องบอกตามตรงนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายไหนในระดับเดียวกัน สามารถประหยัดไฟได้เท่ากันกับ Tesla ในระดับความแรงที่เท่ากัน คนที่ไม่ได้แคร์เรื่องความหรูหราของตัวรถ เบาะผ้าก็นั่งได้ ปรับมือก็ได้ เพลงนั้นก็ฟังเฉพาะแค่มีเสียง ซึ่งรุ่นนี้ก็เพียงพอแล้วครับ และที่สำคัญครับก็คือคนที่อยากเข้าถึงเครือข่ายสถานีซูเปอร์ชาร์จของ Tesla เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางไกล อย่างช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ คนที่ขับรถยนต์ไฟฟ้าน่าจะได้ทราบถึงบรรยากาศในการขับรถยนต์ไฟฟ้าในการเดินทางไกล โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลแล้ว การที่คุณเข้าถึงสถานีเครือข่ายซูเปอร์ชาร์เจอร์ของ Tesla นั้น จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางไกลของคุณได้อย่างมากเลยทีเดียวครับ เนื่องจากว่า Tesla นั้นมีเครือข่ายซูเปอร์ชาร์เจอร์ของตนเองในหลากหลายเส้นทางในเส้นทางหลักครับ และด้วยว่า Tesla นั้นยังไม่เปิดให้รถยนต์ไฟฟ้าค่ายอื่นนะครับเข้าใช้งาน Tesla ของพวกเขา นั่นหมายความว่าเมื่อคุณไปถึงสถานี Supercharge ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าจะไม่ต้องรอคิวชาร์จอย่างแน่นอน นั่นคือเหตุผลเบื้องต้นครับว่าใครบ้างที่เหมาะสมกับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ แล้วใครบ้างครับที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเริ่มต้นรุ่นนี้ อันดับแรกเลยก็น่าจะเป็นคนที่ติดความสบายครับ ออปชันของรถต้องแน่น เบาะเป่าลมต้องมี เครื่องเสียงต้องทึบๆ ช่วงล่างต้องนุ่มเงียบ อันนี้อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะครับ และก็คนที่ซีเรียสเรื่องวัสดุสัมผัสภายในนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ภายในตัวรถนั้นจะดูโล้นและก็ดูประหยัดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งคนที่ชอบในเรื่องรายละเอียดภายในที่ดูหรูหรานั้น อาจจะไม่ได้เหมาะกับรถยนต์ไฟฟ้าในรุ่นเริ่มต้นรุ่นนี้ครับ โดยสรุปแล้วนะครับในราคา 1.1 ล้านบาท Tesla Model 3 รุ่นเริ่มต้นรุ่นนี้ น่าจะเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้งานได้ดีที่สุดอีกหนึ่งคันในตลาดเมืองไทยณตอนนี้ครับ แต่จะไม่ใช่รถที่หรูหราอีกต่อไป ในราคานี้คุณจะได้เทคโนโลยีหลักๆของ Tesla ครบครับ ทั้งมอเตอร์ แบตเตอรี่ ซอฟต์แวร์ และเครือข่าย Supercharger ที่สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องพกโทรศัพท์มือถือ ซึ่งผมมองว่านี่น่าจะเป็นดีลที่คุ้มค่ามากที่สุดนะครับในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเมืองไทย เมื่อเทียบกับ performance ของรถ และเรื่องของความประหยัดพลังงานที่ได้ ถ้าคุณยอมรับในจุดนี้ได้นะครับ ผมถือว่านี่คือดีลที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าหากเทียบกับคู่แข่งแล้ว Tesla ยังมีอีกหลายอย่างที่เหนือกว่า แม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตาม นี่จึงถือว่าเป็น Market Disruption หรือว่าการทุบตลาดครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับในปีนี้ เพราะด้วยราคานี้กระทบคู่แข่งหลายรายอย่างแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับรุ่นย่อยใหม่ของ Tesla Model 3 ด้วยราคานี้กับออปชันที่ถูกตัดออกไป ยอมรับได้ไหม คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ